เหรียญ 1 บาทปี พ.ศ. 2525 นักสะสมซื้อหากันราคา 4,000 ถึง 20,000 บาท เป็นแบบไหนไปดูไป ก่อนอื่นกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ทั้งคนเก่าคนใหม่นะครับผม สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่มือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ ทุกคนเลยนะฮะ และอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะจะได้มีกำลังใจนะครับผม โอเคนะฮะ ผมต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนนะครับสำหรับครูบาอาจารย์ ที่เกี่ยวกับเหรียญเก่าแบงก์เก่า ธนบัตรเก่าพระเครื่องเก่า ถ้าหากผมพูดผิดพลาดประการใดหรือว่า พูดตกหล่นขาดบกพร่องอะไรก็ผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขอกราบอภัยไว้ด้วยนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าผม ไม่ใช่พ่อค้ารับซื้อเหรียญนะฮะผมเป็น นักสะสมมือใหม่นะครับผม ถ้าผมไม่ใช่นักสะสม ผมทำคลิปมาจะ 2,000 คลิป 3,000 คลิปแล้วนะครับผม เหรียญผมเก็บมาเป็น10 ปีนะครับ แต่ผมเพิ่งจะมาฝึกความรู้ได้ประมาณแค่ปี2 ปีเองนะครับพูดตรงๆเลยนะครับผมก็บางอย่างผมก็ไม่รู้นะครับผมแต่ส่วนใหญ่ผมจะเน้นราคานะช่องผมชอบเรียนรู้เกี่ยวกับราคามากกว่านะฮะ จะได้รู้ไงจะได้แบบใครที่อยากขายก็จะได้แบบเขาจะได้รู้เขาจะได้ไม่เข้าใจผิดนะครับ ว่าบางช่องเขารับซื้อเท่านั้นเท่านี้จะได้แบบไม่เข้าใจกับผิดคาดเคลื่อนนะครับผม ประมาณนั้นนะฮะบางช่องก็มีปั่นกระแสบ้างปั่นยอดวิวบ้างนะฮะประมาณนั้นนะครับ แต่ต้องบอกก่อนว่าร้านใหญ่ๆช่อง YouTube ใหญ่ๆเขารับซื้อจริงนะครับผมประมาณนี้นะฮะเข้าเรื่องนะฮะวันนี้ผมจะมาพูดถึงเหรียญ1 บาทนะครับผม ปีพ.ศ. 2525นะครับผม มีคนรับซื้อจ่ายสดสูงถึง 2,000 ถึง 4,000 บาท เป็นแบบไหนตามมือใหม่ขายเหรียญ Channel ไปดูได้เลยครับไป โอเคนะครับ เข้าเรื่องนะครับทุกคน เอาเป็นว่าเอาเรื่องของราคาเหรียญนี้ก่อนนะครับ ผมซื้อมา2เหรียญนะครับผมซื้อมา2เหรียญพูดตรงๆเลยนะครับ ซื้อมา2เหรียญ100กว่าบาทไม่ถึง200 บาทนะครับผมซื้อมา2เหรียญนี้นะครับ ผมลืมไปแล้วครับ ซื้อมานานละ ประมาณนั้นนะครับ ผมสำหรับเหรียญนี้นะฮะสำหรับเหรียญนี้ก็ ยังไม่ถึง 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับ ผมซื้อมาแค่อีกเหรียญนึงอยู่ไหนไม่รู้ครับ ผมซื้อมา2เหรียญจาก FC นี่แหละครับ ประมาณ100กว่าบาทนะครับผมเพราะว่าซื้อแพงๆผมก็ซื้อไม่ไหวนะครับ ผมไม่มีตังค์นะฮะประมาณนั้นนะครับ แต่ส่วนแบบไหนล่ะที่เขาซื้อ 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับผม ก็ ส่วนใหญ่ผมก็ศึกษามานี่แบบต้องเป็นแบบพระเศียรเล็กนะครับ แบบนี้ก็ยังใหญ่อยู่นะครับ ผมปากกาไปไหนแล้วไม่รู้นะครับ ก็แบบนี้ก็พระพักเขาพระพักก็เอาภาษาชาวบ้านนะครับ ถือว่าพระพักเขายังใหญ่อยู่นะครับ ต้องแบบ เฉียงเล็กกว่านี้เล็กน้อยนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ ก็ถ้าไม่เชื่อก็ลองไป search ดูนะครับ เขาไม่ได้พูดเริ่มต้นไว้ก่อนนะครับทุกคนแหละครับเขาต้องซื้อแบบพระเศียรเล็กนะครับเพราะว่าเหรียญแบบนี้ปกติยังไม่มีราคานะครับบางช่องก็ซื้อถูกบางช่องก็ซื้อแพงนะครับผมแต่ผมส่วนตัวผมซื้อมาก็2เหรียญ100กว่าบาทประมาณนั้นฮะ2เหรียญ100กว่าบาทนะครับผมรวมค่าส่งด้วยประมาณนั้นนะครับ แบบนี้ยังไม่มีราคานะครับผมประมาณนี้นะมีก็100กว่าบาทประมาณนั้นฮะ ถามว่าเก็บไว้ได้ไหมสะสมได้ไหมสะสมไม่ได้เก็บไว้ได้นะครับอนาคตอาจจะมีราคาก็เป็นไปได้นะฮะ แต่ส่วนที่มีราคา 2,000 ถึง 4,000 บาทก็อาจจะเป็นพระเศียรตรง อาจจะเป็นพระเศียรตรง แล้วก็ ด้านหน้าก็เป็นพระพักตร์ เล็กกว่านี้ฮะเอาเป็นว่า พระเศียรเล็กกว่านี้นะครับผมแบบนี้ก็ถือว่ายังใหญ่อยู่นะฮะประมาณนี้นะครับโอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของเหรียญกันต่อเลยนะครับไป นะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเอาเป็นว่าผมซื้อมา2เหรียญ100กว่าบาทนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องเป็นเล็กกว่านี้ก็ลองดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาตัวไหนดีมาเปรียบเทียบให้ดูก็ลักษณะคล้ายๆแบบให้มันชัดเจนอย่างนี้ครับให้มันเล็กกว่านี้สังเกตดูดิครับ แบบ ท้ายๆก็จะเฉียงเอาเป็นว่าเล็กกว่านี้แล้วกันนะครับผมถึงจะมีราคา 2,000 ถึง 4,000 บาทนะครับเหรียญปกติก็ 70-80 บาทก็ 40-50 บาทก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับอยู่ที่คนซื้อคนขายด้วยนะครับประมาณนี้นะครับผมก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็ถ้าหากใครอยากรู้เรื่องอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์ตลอดเลยนะครับผม24 ชั่วโมงนะครับไม่เหมือนชาวบ้านนะครับผม ก็ผมมีตัวตนไงครับผมไม่ใช่ AI นะครับผมอ่านคอมเมนต์ ถ้าผมว่างถ้าผมทำคลิปอยู่นะผมอาจจะไม่ตอบนะครับแต่ว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์ก็ไม่เกินไม่ถึง2วันด้วยซ้ำนะครับผมตอบทันทีนะครับผม แต่ถ้าหากใครตอบคอมเมนต์มาไม่ดีก็ผมก็บางทีผมก็ไม่อยากคอมเมนต์ไม่ดีกลับนะครับผมบางทีหาว่าเรากวนตีนอีกนะครับประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวอยากรู้เรื่องอะไรก็อย่าลืมกดกระดิ่งsubscribe และกดกระดิ่งสั่นด้วยนะครับก็มีข้อมูลเกี่ยวกับ มีอีกนะครับผมคลิปหน้า EP หน้านะครับจะเป็นเหรียญ50 สตางค์ปีพ.ศ. 2532มีราคาสูงถึง 5,000 ถึง 10,000 บาทจริงไหมนะครับผมก็อย่าลืมกดกระดิ่งสั่นด้วยนะครับประมาณนี้นะครับผมก็คงจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับหากพูดผิดพลาดการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมือใหม่ขายเหรียญ Channel ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปทุกวันนะฮะ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้า EP หน้าเจอกันใหม่นะทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ